ศักดิ์จึกสวัสดีครับพี่น้องเมื่อนี้มาเบิ่งของถิ่มของดีๆครับ หมากอินทผลัม ครับ ของดีๆครับหมากผลัมหลายครับเขาถิ่มครับ พวกคอมเมนต์มาเสียดายเนาะ คนไทยเฮาอยู่บ้านเฮาเสียดายนี่ครับ แต่ละกองนี่บ่หน่อยเด้อครับน้ำเหงามันที่มันถิ่มมันดนมันเหีย หลาย ถิ่มกับเบาซ้ำกันครับบ้านเขาก็มันบ่ได้เสียดายเนาะ แต่ของดีๆครับเขาบ่ได้เสียดายเด้ของบ้านเขา ครับที่พาไปย่างไปเบิ่งอยู่น้ำกองนี่ไม่หลายครับ แต่ละหม่อง หลายครับหลายหลายหลายของเขาถิ่มน้ำเงาแห้งหลายครับ เบิ่งกระโดดแดงครึ่งอยู่ นี่เจ้าของถิ่มนะครับนี่ บ้านเฮาเพิ่นคอมเมนต์มาเสียดายเนาะ คุณครับ แต่ละกอง บ่หน่อยเนาะคุณ น้ำเงากับ หลายครับคุณ แดงครึ่งอยู่ พี่ครับ คุณเจ้าว่ามันหน่อยเห็นมัน ไปเสียดายก็เหมาเครื่องมาเก็บเอาครับเขาบ่แพงดอกมาเก็บเอารถ หลาย เพราะงั้นมีแต่กองนี่กองเดียวครับ กองอื่นก็มีกันคันเป็นกองแซงหมองเขาตีหี เต็มอยู่ครับ คุณ พาไปเบิ่งข้างกันเลย มือเจ้าว่า มีกองเดียวหลาย กองรถไถอยู่ ของบ้านเขามันเขาบ่ได้เสียดายคือคนไทยครับ คันแม่นอยู่บ้านเฮาคันแม่นของผมผมก็เสียดายอยู่น่ะคันเขาเสียดายเขาเนี่ยมันผ่ามาปูแล้ว ปูพื้นใหม่มันโดนมันเหี่ยแล้ว เจ้าเบิ่งโดดน้ำเงามัน หน่อยเห็นบ่ ตาย หมู่คนไทยเห็นคลิปมันว่าเสียดายเนาะ ก็บ่ว่าไผนะครับคุณ นี่เจ้าของดีเลย ที่เขาถิ่มนะ ของเสียบ้านเฮาเกรดเอเอ้ยของเสียบ้านเขาเกรดเอบ้านเฮาครับ บ่ธรรมดาคุณ แดงจึงครึ่ง เต็มพื้นครับ เป็นกองเป็นกองอยู่ เหมาเครื่องมาเก็บเอาไปเสียดาย ที่ผีมันมืดบ่อยากครับ เบิ่งเอาโดดเบิ่งเอาพวกเขาถิ่มมัน เจ้าว่าหน่อยสมบ่พุ่น พี่ครับ มีแต่ของเสีย ไหน ของเสียไป ของเขาถิ่ม นี่มันเขาตี ฟาดลงมันบ่ลงในบอกครับเขาก็บ่ได้น้ำเก็บเอา คือบ้านเฮาเนาะ บ้านเฮานี่น้ำเก็บเอาทุกหมาก น้ำเหงาน้ำหยังก็ได้ ปุ่นกองนั่นก็อีกหลายกัน อันเป็นกองสีน้ำไปเบิ่งรถครับอันเป็นแซงหม่องรถเขาจอด เขาตีเขาฟาดเอา คนฟาดเอาครับ อากาศก็เริ่ม ดีแล้วครับ ก็บ่ฮ้อนบ่หนาว เขตภาคใต้อิสราเอลครับ หลายครับหลายน้ำเหงา ของมันดนมันเหีย แต่ว่าคนไทยเพิ่นเสียหลาย ทีมงานนี่ได้ยินเสียงรถทั้งในนะปื้นปื้นเขาเจ้าเก็บหมากพะรำอยู่ นี่ขี่ฟ้ามาเบิ่งน้ำกองนี่อยากได้มาเก็บเอาครับได้ หมากไดกะโน่ครับพันนี่ไดกะโน่หมากพะรำล่ะ เบิ่งรถ เขาเจ้าเก็บเดี่ยวเลยไหมตัดเดี่ยวเดี่ยว ป้านี่ปีนี้โลตาลเก็บเดี่ยวแล้วตัดเดี่ยวแล้วนี่ เจ้าเบิ่งรถ เจ้าว่ามันหน่อยเห็นบ่ ของดีๆ เหมือนของถิ่มเนี่ยของเหมือนของเสียเด้ แต่ว่าเขาทิ้มเขาเบา เขาบ่เสียหลาย หาย แข็งครึ่ง เรื่องกองเจ้าว่ามีกองเดียวมัน เต็มสวนอยู่ มันไม่เก็บเอาเดี่ยมเอาได้4-5 ตันเหมือนกัน แต่ละกอง บุรุษเราไป500 กิโล กองไงแห้งเฮียไงครับ เจ้าเบิ้ง มันหน่อยเห็นบ่ เจ้าพากันเสียดายเนาะ นี่บ้านเฮามันอึดเนาะ เขาตีนเคลียร์เด่นอยู่หั่น นายจ้างเขายังว่าเนาะ ของกิน หลายหลายหลาย แต่สะออนอยู่น่ะคันแม่นบ้านเฮา ดินบ้านเขาแต่ดินทรายครับเขาเพิ่นเฮ็ดได้ไหมเบิ่งโดดดิน แต่ดินทราย แต่ดินทรายครับ เบิ่งรถกองอีดีอยู่ คันรถได้จอดแต่ละมองเอาเบิ่งรถเกี่ยวเขาออกน้ำดากน้ำก้น หลายหลายหลาย พุ่นไปเบิ่งกองพุ่น กองใหญ่กองใหญ่ คือสิเป็นตะไลอยู่ดอก เบิ่งกองงานได้หลายนะ มาเบิ่งน้ำเหงาน้ำเหงามัน น้ำเหงามันก็บ่หน่อยเด้ครับ หลาย หลาย กูเจ้าเบิ่งกูเจ้าสอน กูข่อยเฮ็ดอยู่นี่กูข่อยขี้ข้าน ถ้าเขายังบ่บอก เก็บเอาเนาะนายจ้างโอ้ยกูเจ้าก็เสียดายเนาะ โอ้ของนี่บ่มีหรอก โอ้บ่มีครับแปลน บ่มีหยังไหม บ่มีวะ เฮ็ดดีโอ้มันอยู่ทางพี่ครับมันอยู่ทางพี่ กองอยู่ดิมันอยู่ทางพี่ ของแท้ของแท้มันอยู่ทางพี่ครับพี่ ได้ ได้ก็เหยียบดินเลยครับ เขาถิ่มแล้วครับเขาว่าเอาแล้ว คุณ โพดโพ อินทผลัมครับ คุณ ย่างเหยียบดินนี่แล้ว ถ้าอยากได้อยากกินปีหน้าเด้อครับเด้อเดี๋ยวเมื่อฝากดอก เพราะว่ามันได้เสียเหลือเกินนี่ เขาก็บ่ได้แพงครับอยากเอาเมื่อเอาเมื่อ เบิ่งน้ำเงามัน ที่เจ้าของดีพี่น้องเลย ก็ตัดทิ่มกับพ้องนั่น สูง 10 กว่าเมตรหมดต้นนี้ เต็มเหงาเขาครับ ผู้เจ้าว่า โอ้เห็นเขาอยู่จ้างอีกว่าเห็นเขาก็จ้างเนี่ยเขามักกระดอได้งานไทย เฮ็ดงานดีครับ เฮ็ดงานเร็ว เขาบ่มักดอกพวกมันละเอียดละเอียด นี่อยู่ทุกเหงา เจ้าเห็นว่าข่อยเว้าเป็น อันอยู่น้ำเหงานี่เขาเจ้าไปกินยามมันอึดหรอกครับ สั้นลงไป คุณ เจ้าว่ามันหน่อยใช่ไหม ข่อยพามาเลาะเบิ่งนี่นะ เจ้าคือเสียดายแท้คุณ คุณ แดงเต็มเงาอยู่ ยามมันอึดปุ่นหวานดังอีพากันมาเก็บกินน้ำมันเงามัน เดี๋ยวนี้มันบ่อึดบ่อยาก หลาย มาหาเอาไปอยู่ไปกินแนวเจ้า น้ำไหลตลอดครับบ้านนี้ ฝนหันมืออย่างน้ำจักก็มาละสิ อุดมสมบูรณ์ครับ